เมนูวันนี้นะคะวาวาขอนำเสนอกะหล่ำปลีผัดไข่จ้า ง่ายมากและก็อร่อยด้วยนะคะ มาดูวิธีการทำเลยจ้า แต่พรุ่งนี้ต้องตื่นมาพบกับความเสียใจ หั่นกะหล่ำปลีเลยจ้า หั่นฝอยดีกว่าวันนี้ หั่นไปเลยจ้า เมนูนี้เราจะรับประทานทั้งวันเลยจ้า เทียม ตำกระเทียม อ้าวว้าว เดี๋ยวเรามาเริ่มปฏิบัติการกันเลยจ้า ใส่กาลิกหรือว่ากระเทียมหรือว่ากระติมลงไปจ้า น้องยอมเป็นคนเจ็บก็ได้ ถ้าอายอยากจบ กระทะใบเดียวใช้ได้100 เมนู เหลือต้มๆยังไม่ได้ทำนะคะ วันนี้จะทำแบบโละของในตู้เย็นแล้ววันนี้ฮะ เดี๋ยวจะไปตลาด ไข่ค่ะ ปวงเมือน ไข่ไก่ egg chicken ไข่ไก่ ใช่ไหม Egg two egg three egg four egg ไข่มันเล็กนะคุณผู้ชม ว้าว five egg ไข่ห้าฟอง ไข่ไก่หรือไข่มดก็ไม่รู้นะฮะ ทำไข่ให้สุกค่ะ ไข่ได้ที่แล้ว ต่อไป ใส่ไปเลยกะหล่ำปลี อุ๊ยตายละ กะหล่ำปลีหนึ่งหัวเต็มๆเลยค่ะ วันนี้เราจะทานแต่กะหล่ำปลีนะฮะ เราเติมน้ำไปหน่อยละกัน กระทะเราเริ่มเล็กไปแล้วคุณผู้ชม ผัดไปเลย ทานได้ทั้งวันจ้ะเมนูนี้ น้องยอมเป็นคนเจ็บก็ได้ ถ้าอ้ายอยากจบ เดี๋ยวพอผักมันสุกมันก็จะยุบลงไปอีก เสร็จแล้วอาหารของวาวาง่ายไหม กะหล่ำปลีผัดไข่ ระหว่างนี้นะคะเราปรุงรสไปเลยรสดีคู่ครัววาวา ผงนัวยั่วสวัสดขาดไม่ได้กินแล้วผัวรักผัวหลง น้ำปลาตราทิพรส หอมจนใช้แทนน้ำหอมได้ อ้าว แล้วก็ น้ำเชื่อมลงไปหน่อยนะคะ อุ้ยกลิ่นน้ำปลาหอมจริงด้วย ทิพรสหอมจนใช้แทนน้ำหอมได้ ผัดให้เข้ากันค่ะ รอผักสุกก็รับประทานได้เลย เติมซอสหอยไปหน่อยละกัน กันพลาด กันพลาดค่ะคุณผู้ชม อร่อยเด็ดดวงพวงพยอมฝาเขียวนิดเดียวพอ เรียบร้อยค่ะกะหล่ำปลีผัดไข่นะคะ อุ้ยน่ารับประทานมากนะคะอาหาร ช่วงโควิดนะคะราคาประหยัดด้วยนะคะ ทำตามได้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ง่ายเลยก็อร่อย ขออนุญาตรับประทานกันนะคะ